ดอกราชพฤกษ์ ที่อยู่ข้างทางระหว่าง ตอนที่เรา จะไปวัด พระธาตุหนองบัวที่จังหวัดอุบลเนาะ เห็นสวยดี ดูสิ ดอกเป็นพุ่มเป็นพวงงดงามมากๆเลย อยู่ข้างถนนเนาะ ใกล้ๆกับทางเข้า วัดพระธาตุหนองบัวนั่นแหละ ดอกเป็นแบบ เป็นพวงใหญ่ๆ นี่ ถึงวัดแล้ว สวยไหม พญานาคสีรุ้งเห็นไหม งดงามมากๆเลย ถ้าใครเคยมาแล้วก็คงจะได้มาเห็นกับตา เลยเนาะว่าสวยงามขนาดไหนเนาะ พญานาคสีรุ้ง งดงาม มากๆ แต่ก่อนนี้ ที่วัดพระธาตุหนองบัวไม่ได้ งดงามขนาดนี้หรอกเนาะ มีแค่พระธาตุ แต่ตอนนี้เขาบูรณะใหม่ซะสวยงามมากเลย เขาสร้างเจดีย์ อันใหญ่อะ มาครอบ ของเก่าไว้ เพราะของเก่าเดิมทีมันชำรุดแล้ว แล้วเขาก็สร้างมาครอบไว้ แต่ก่อนเรามาวัดนี้ก็ไม่ได้ งดงามขนาดนี้เนาะ เขาบูรณะใหม่ซะสดใสสวยงาม แปลกตาไปมากเลยนะ นี่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างใน เจดีย์ใหญ่นี่แหละที่เคย บอกว่าเขาสร้างมาครอบไว้เดิมทีของเก่าชำรุดแล้ว เมื่อนานมาแล้วเราก็มา เพราะเรา ก็อยู่แถวอุบลเนาะ บ้านสามีเราอยู่ที่นี่ เราก็มา ยังไม่ได้สวยขนาดนี้เลย แต่ก็หลายปีแล้วเนาะที่ไม่ได้มาอุบล พอแม่สามีตาย ก็ไม่ได้มาอุบลอีกเลย แต่จำไม่ได้ว่าเราไม่ได้มาอุบล กี่ปีแล้ว คร่าวๆเนาะ น่าจะยี่สิบกว่าปีอะ เนี่ยเจดีย์เนี้ยเขาสร้างมาครอบ เดิมทีไม่ได้มีเจดีย์ใหญ่ขนาดนี้นะที่เนี่ย ข้างในก็กว้างมากเลยนะ เออ ลืมไป พระอาจารย์ท่านบอกว่า ให้จุดธูปข้างนอก อธิษฐานข้างนอก ปักไว้ข้างนอก ข้างในเอาเข้าไปได้เฉพาะดอกไม้ เท่านั้น ตรงที่จุดธูปก็น่าจะมีร่ม กลางบังแสงแดดให้สักหน่อยเนาะ เราเห็นคนแก่เดิน ก็ถลัดเท้าไปด้วยเนาะ คงจะร้อนเนาะ แต่การกลับมาครั้งนี้ วัดพระธาตุหนองบัว เปลี่ยนแปลงและแปลกตาไปมากนะ แปลกตาไปในทางที่สวยงามขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูรอบๆนะ กว้างมากเลยนะ ดูสิ สูงด้วย งดงาม มากๆ เหลืองอร่ามไปหมดเลย ให้ดูบริเวณข้างในรอบ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่น้อยเนาะ ใครมีโอกาสมาจังหวัดอุบลก็แวะมาวัดพระธาตุหนองบัวเนาะ มาดูความงดงามตระการตาเนาะ ดูสิ รอบๆ เนี่ย เหลืองอร่ามไปหมดเลยเนาะ ก็มีทางออกสี่ด้านเลยนะ แม้กระทั่งด้านนอกก็มีเจดีย์น้อยอ่ะ ทั้งสี่ทิศเลยนะ เขาสร้างใหม่ได้สวยงามมากๆเลยนะ งดงามจริงๆแต่พระพุทธรูปเขาเหมือนร่วมสมัยยังไงก็ไม่รู้เนาะ ดูไม่เหมือนพระพุทธรูปแบบเก่าๆอ่ะ เหมือนผสมผสานเนาะ เขาก็มีถวายสังฆทานด้วยนะที่เนี่ย ดูเหมือนกับผสมผสานกับวัฒนธรรมของจีนหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่ผู้คนก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ เขาไปเหยียบปูนข้างนอกเห็นเขาจะเดินสลัดเท้าอะ ตอนอธิษฐานก็เห็น เขาเหงื่อแตกเนาะ ข้างนอก ตรงที่จุดธูปจะร้อนนิดนึง เดี๋ยวเรากราบพระเสร็จเราก็จะออกไปถ่ายบริเวณรอบนอก ข้างนอกก็สวยไม่แพ้ข้างในเลยนะ เราเดินชมมาแล้ว นี่ด้านนอกก็งดงามมาก ด้านนอกก็มีเจดีย์น้อย สี่ด้านเลยนะของ ของที่นี่เนาะ ด้านหน้าเลยจริงๆก็มีพญานาคสีเขียวเนาะ งดงามมาก เนี่ยมีเจดีย์น้อยแบบเนี้ย มีทั้งสี่มุมเลยนะ สี่ทิศเลย เนี่ยเจดีย์แบบเนี้ย เจดีย์น้อย เหมือนพญานาคสีเขียว งดงามมากๆ ใหญ่โตมากๆ แม้กระทั่งศาลาแต่ละศาลาเนาะ ก็งดงามมากๆ เปลี่ยนไปมากเลย เปลี่ยนไปในทางที่งดงามมากๆ แต่ก่อนก็ธรรมดานะ เป็นวัดธรรมดา แต่ไม่ได้สวยขนาดนี้เนาะ เพราะเดิมทีบ้านสามีเราอยู่ บ้านท่าบ่อเนาะ ก็ไม่ไกลจากตรงนี้เนาะ เราก็เคยมาแต่อย่างที่บอกไม่ได้งดงามขนาดนี้ แต่ปีนี้เราได้มีโอกาสมาที่นี่อีกครั้ง จำแทบไม่ได้ เนี่ย รอบๆเนี่ยเนาะ ทางเข้าฐานเจดีย์เนี่ย ก็จะมีที่ปักธูปเป็นรูปเรือหงส์เนาะ ชั้นที่สองของ ของเจดีย์ ก็จะเป็นเหมือนพญาครุฑ นี่ นี่เป็นเรือหงส์สำหรับปักธูป ก็เป็นแบบตรงหน้าทางเข้าทั้งสี่ด้านของเจดีย์นี่แหละ งดงามมากๆ เป็นสีทองเหลืองอร่ามเลย ก็เป็นที่ที่คนเขามากราบไหว้ เราถ่ายให้ดูทั้งสี่ด้านเนาะ มันจะมีประตูเข้าเจดีย์ทั้งสี่ด้านเลย ในเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก คนเขาก็เข้า พากันเข้าไปกราบไหว้ นี่เห็นไหม ฐานเจดีย์ชั้นแรกก็จะเป็นเหมือนพญาครุฑเนาะ แต่เหนือพญาครุฑก็จะมีพญานาคเจ็ดเศียร แล้วก็มีที่ปักธูปเป็นรูปเรือหงส์เนาะ อยู่ทางเข้าเจดีย์ทั้งสี่ทิศเลย งดงามมากๆ ด้านนอกก็ก็มีเจดีย์ทั้งสี่ด้าน เราก็ถ่ายให้ดูครบแล้วนะ หลายๆคนคงจะเคยไปเที่ยวมาแล้วเนาะ จังหวัดอุบลมีที่เที่ยวเยอะมาก ไปสามวันเที่ยวไม่พอหรอก จังหวัดอุบลเนี่ยเยอะมากๆที่เที่ยว ต้องไปสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ กำลังดีเลยเนาะ ต่อให้หนึ่งอาทิตย์ก็เที่ยวไม่หมดหรอก เพราะว่าที่อุบลมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากมาย ก็เลือกไปเฉพาะจุดที่ไฮไลท์นั่นเนี่ย เรามีเวลาไปสามวัน ก็ถือว่าได้เที่ยวหลายที่อยู่นะ ดูสิ แต่ละที่มีแต่งดงามมากๆเลย เราก็จะบันทึกทั้งภาพนิ่งและวิดีโอแหละ เพราะเราเป็นคนชอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่แล้ว ในมือถือเราก็มีแต่ภาพถ่ายและวิดีโอนี่แหละ สวยแล้วก็ประทับใจในความงามมากๆ ใครได้มาเห็นจะหลงรัก